นี่นะคะเพื่อน อันนี้แบบ พับขอบธรรมดานะคะ นี่ แบบพับขอบธรรมดา พับบนพับล่าง อันนี้ใส่ อันนี้แบบ ที่ใส่ ลวดนะคะ ใส่ผ้ากองใส่ข้างในนะคะ อยากใส่ทิชชู่อยากใส่ผ้ากองอะไรก็ใส่ไปนะคะ ก็ทำไว้ให้สามแบบนะคะเพื่อน แล้วเราก็จะเอาผ้านี่นะคะ นี่ที่เราพับไว้ เรามาเย็บ นี่นะคะ เราก็จะเอาผ้ามาต่อกัน เย็บติดกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ นี่ เป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เราก็จะมาเย็บฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วย ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ด้วยนะ ฝั่งทางนี้ด้วย ที่เย็บเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย คือเย็บเสร็จแล้ว มาต่อกันฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาเย็บกันเลยนะคะ นี่ ที่เราพับไว้นั่นแหละ นี่ ที่เราพับไว้ใช่ไหมล่ะ นี่ ที่เราพับรีดไว้นะ แล้วก็มาต่อกัน เย็บใส่ กับอันนี้ นี่ ก็เย็บใส่แบบนี้แล้วนะ ใช่ไหมล่ะ เหลืออีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เราก็เย็บเหมือนกัน ที่เราพับไว้นี่แหละ ที่เราพับไว้ เห็นปะ ที่เราพับไว้นะ เย็บเหมือนเดิม เห็นนะ อ่า ก็เสร็จแล้ว ได้แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ อันนี้จะอยู่ข้างใน เย็บติดกันเรียบร้อย เวลานั้นเราก็จะพับเย็บอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ นี่เราก็จะพับ ประมาณนี้แหละ เราก็จะไปรีดอีก ข้างในเราก็จะเย็บเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ จากนั้นหลังจากนั้นเราก็รีดนะคะ รีดอย่างนี้ ก็รีด นี่ ก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นเรามาเย็บกันเลยนะคะ นี่นะคะ เอาเชือกใส่ตรงนี้นะ นี่เห็นไหม เราพับ พับไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาหูใส่ตรงนี้ ใส่ประมาณนี้นะคะเพื่อน มันจะได้เย็บติด เย็บติด เอ้ย มันจะได้ไม่หลุดเนาะ นี่ นะคะ ก็เย็บเลย ย้ำตรง ย้ำตรงหูมันนะคะเพื่อนนี่จะได้ไม่หลุดเนาะ แล้วก็ย้ำตรงนี้ด้วยเนาะ นี่นะ ย้ำตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้จะได้ไม่หลุดจะได้ใช้งานได้นานๆ พอมาถึงนี้ก็ย้ำด้วย จะได้ ทนทานเวลาเราใช้งานเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็เอาใส่ ตรงนี้ นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาเย็บอีกฝั่งตรงนี้เราก็ย้ำ หัวท้ายก็ย้ำ ตรงนี้ก็ย้ำนะคะจะได้ทนทานเวลาเราใช้งานเนาะ อีกฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ เราจะเย็บนะคะอันแรกจะเย็บ อันต่อไปพี่เหมียวจะทำแบบว่าแบบเปิด ใช้สำหรับใส่ผ้ากองได้ นะคะ อันนี้เราจะทำสามแบบนะคะเพื่อน เห็นไหมนี่ใส่ที่เดิมนั่นแหละ เย็บ อันนี้มันเป็นจักรเล็ก มันเป็นจักรเล็กแล้ว จักรมันเล็กเราค่อยๆช่วยมันปีนตีนผีมันปีนผ้าไม่ค่อยเก่งเพราะว่า จักรมันราคาถูกนะคะเพื่อน มาถึงนี่แล้วก็ย้ำอีกทีนึง แล้วก็เอาเชือกนี่ หูนะคะใส่เหมือนเดิม ใส่ประมาณนี้นะใส่ลงไปลึกๆหน่อย นี่ จับให้มันเท่ากัน ย้ำหัวท้าย ย้ำหัวท้ายจะได้ทนทานนี่เสร็จแล้ว สวยงามไหมนี่หัวท้ายแล้วก็ตรงกลางด้วย จะได้ใช้งานได้ดีเห็นไหม อันนี้แบบมีขอบนะคะเพื่อน แบบมีขอบ แบบมีขอบแล้วก็พับลงตามสีขาวนี่แหละ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ขอบแบบนี้ จะได้มีขอบแบบนี้นะคะ นี่ขอบ นี่ขอบเล็กขอบใหญ่ก็แล้วแต่ ขอบใหญ่อันนี้ขอบเล็ก แบบมีขอบนะคะเพื่อนเราก็พับเข้า แบบมีขอบก็จะดีแบบอย่างหนึ่ง เวลาใส่มันก็จะติดตรงนี้ติดจมูกติดคาง อาชีพเสริมได้เลยนะคะเพื่อนที่ญี่ปุ่นเขาก็ขายชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ สี่ร้อยกว่าเยนก็เกือบห้าร้อยเยนน่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อน นี่แต่อันนี้พี่เหมียวจะทำไปบริจาคนะคะในกลุ่มของ ที่ศูนย์อาสานะทั้งหมดพันชิ้นนะคะจะทำรวมกันแล้วก็ไป บริจาคให้ทาง ไออำเภอหรือว่าที่โรงพยาบาลต่างๆนะคะเพื่อที่จะได้เอาไปใช้ประโยชน์นะคะเพื่อน เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะเป็นรายได้เพราะว่ามันจะได้ใช้อีกนานอยู่เพราะว่าทั้งฝุ่นทั้ง โรคต่างๆนะคะป้องกันได้หมดนะคะเพื่อนทำไว้เป็นอาชีพเสริมเวลา ไปตลาดนัดก็ขายตลาดนัดหรือว่าขายส่งก็ได้นะคะเพื่อน
ผลงานวันนี้ค่ะไปบริจาคนะคะ เหนื่อยแต่ก็สู้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ